กลับมาช่วงที่ 2 ของเรื่องลับมากให้อาจารย์เสรีไขความลับใน Facebook ของอาจารย์หน่อยอาจารย์โพสต์เอาไว้ พูดถึงรวมไทยสร้างชาติครับบอกว่าอย่าชะล่าใจเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยหลายพรรคการเมืองก็ลั่นกลองรบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ทำไมดูเหมือนรวมไทยสร้างชาติยังแผ่วเหลือเกินอาจารย์กังวลเรื่องอะไรกันแน่
คือกังวลว่าหนึ่งคนรู้ไหมว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่รวมไทยสร้างชาติ เป็นหมายเลขหนึ่งของบัญชีรายชื่อและเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พี่ไม่แน่ใจ
ครับ
นะคะ พี่กลัวจะเป็นเหมือนอย่างที่ต๊อบเคยเล่าให้ฟังว่า มีคนที่ชุมชนบ้านต๊อบเนี่ยเขาเจอคุณสุดารัตน์แล้วเขาบอกว่าอุ้ยเนี่ยเขาเลือกคุณสุดารัตน์คือรักเลือกเพื่อไทยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
พี่ก็เป็นห่วงว่าถ้าเกิดสมมติว่าคนเนี่ยไม่รู้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งเดี๋ยวจะไปเลือกพลังประชารัฐข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองคนรู้ไหมว่า ถ้าลุงตู่จะได้เป็นนายกเนี่ยลุงตู่จะต้องได้คะแนนสูงสุดในกลุ่มที่จะรวมกันซีกนี้นะครับคือเราเห็นนะซีกนี้ก็จะมีเพื่อไทยจะมีก้าวไกลจะมีเสรีรวมไทยอะไรประมาณนี้นะส่วนทางด้านนี้ก็จะมีภูมิใจไทยมีประชาธิปัตย์มีชาติไทยพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับ
ส่วนพลังประชารัฐอาจจะรู้อยู่ไหนก็ไม่รู้นะแล้วก็รวมไทยสร้างชาติแต่ตรงเนี้ยเขารู้แล้วยังว่าถ้าลุงตู่จะเป็นนายกอย่างสง่างามและมีความชอบธรรมพรรครวมไทยสร้างชาติต้องได้คะแนนเยอะที่สุด
ต้อง รู้หรือยัง
อันนี้เขารู้แล้วหรือยังนะทีนี้ต่อไป รวมไทยสร้างชาติมีคนใหม่เข้ามาเยอะ ซึ่งรอบนี้ต่างจากปี 62 ปี 62 มีคนเข้ามาในพลังประชารัฐซึ่งมีทั้งสีเทาสีขาวสีดำมีทั้งที่คนรู้จักและไม่รู้จัก แต่รอบนี้มีคนรู้จัก และมีคนไม่รู้จักแต่ไม่ใช่สีเทา เป็นสีที่ใสเป็นคริสตัลเลยแต่เขาเป็นคนใหม่เขาลงพื้นที่แล้วหรือยัง
ครับ
เพราะว่าการเป็นคนใหม่ย่อมเสียเปรียบคนเก่าที่เขาลงพื้นที่มาก่อน ดังนั้นออกไปอธิบายความตั้งใจได้ยังเหมือนอย่างวันนั้นที่ลอรี่มาเนี่ยโอ้โหปรากฏว่าคนที่อยู่ในแฟนเพจพี่นะครับไอ้ไม่อยู่ใน Facebook พี่แล้วก็อยู่ใน LINE พี่เลือกลอรี่แน่นอนชอบอะชอบอะอะไรอย่างเงี้ยคือออกไปทำแบบนี้กันแล้วหรือยัง ถ้าหากยังไม่ทำแล้วคนเขาก็จะเลือกคนเก่าสิใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าเกิดกระแสลุงตู่อยู่ต่อเนี่ยไม่แรงเท่ากับกระแสรักความสงบจบที่ลุงตู่เมื่อตอนปี 62 ระวังคนเขาจะเลือกสสในดวงใจพรรคในดวงใจที่เขาเคยเลือก
ครับ
นะอย่างปี 62เนี่ยพี่บอกได้เลยหลายคนสละสสในดวงใจเพราะจะให้ลุงตู่เป็นนายก เพราะฉะนั้นเคยชอบคนนี้ไม่เอาละรอบนี้เขาไม่ได้อยู่กับลุงตู่ เราทำให้ได้แบบนั้นแล้วหรือยัง ถ้าทำไม่ได้คนบอกนี่ไงสสในดวงใจฉันชื่อนายก ซึ่งเขาสังกัดพรรคอะไรก็แล้วแต่ฉันจะเลือกเขาหรือฉันจะเลือกพรรคนี้เพราะว่าพรรคนี้เป็นพรรคประจำจังหวัดฉัน ถ้าเป็นอย่างเงี้ยลุงตู่จะไม่ได้เป็นนายกจะบอกให้รู้ด้วยหรือถ้าเป็นด้วยการไปต่อรองนะ
อาจารย์แต่รวมไทยเนี่ยเท่าที่ผมได้ติดตามป้ายหาเสียงที่อยู่แต่ละพื้นที่แล้วเลยนะผมเห็นมอตโต้เนี่ยที่รู้สึกว่าไม่เหมือนพรรคการเมืองอื่นตรงไหนรู้ไหมตรงที่ว่าแต่ละพื้นที่เนี่ย เขาให้สิทธิ์ของว่าที่ผู้สมัครสสแต่ละเขตคิดเองอย่างลอรี่เนี่ย
เขาเป็นพรรคประชาธิปไตย
เขาก็ดังตรงไหนเขาดังที่ดราม่านะฝั่งประชาธิปไตยฝั่งเผด็จการเขาก็เลยรู้สึกว่าเป็นโปรไฟล์เป็นสสหน้าใหม่ในรวมไทยว่าที่สสหน้าใหม่ในรวมไทยแล้วถูกดราม่าทัวร์ลงอย่างนี้แต่กลับกลายเป็นว่าเขาใช้โอกาสที่ทัวร์ลงเนี่ย
เขาได้อธิบาย ใช่ไหมนะแต่ที่พี่บอกว่าคนหน้าใหม่หลายคนนะอาจจะสมมติว่าคุณเขตรัฐเนี่ย เขาลงคลองเตยใช่ไหม
ครับ
แต่อย่าลืมว่าคุณกรณิตเขาอยู่ในพื้นที่นั้น
กรณิต ใช่
ถ้าเกิดเขตรัฐไม่ได้อธิบายว่าอยากให้ลุงตู่เป็นนายกเนี่ยต้องการรวมไทยนะ คนเขายังรักคุณกรณิตเขาก็ไปกาให้คุณกรณิตสิถูกหรือเปล่า
ใช่ครับ
หรือในขณะเดียวกันเนี่ยเขตที่คุณเจอมาศลงอ่ะ คนที่เขารักคุณเจอมาศถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจเรื่องว่าถ้าลุงตู่จะได้เป็นนายกเนี่ยพรรครวมไทยจะต้องได้สสมากที่สุดในกลุ่มนี้
ก็ต้องอดใจไว้ขอไม่เลือกคุณเจิมมาศอย่างนั้นเหรอ
ก็ในปี62เป็นอย่างนั้นไง ปี62มีสสประจำพื้นที่ซึ่งเป็นคนเก่งและเป็นคนดีหลายคนหลุดนะตอนไม่ต้องไปดูจังหวัดอื่นเลยดูกทมอ่ะ ดูกทมอ่ะสสประจำพื้นที่ที่เคยดังอ่ะหลุดจนกระทั่งพรรคประชาธิปัตย์เป็นศูนย์น่ะ
ครับ
และถามว่าสสของประชาธิปัตย์ที่หลุดอ่ะไม่ใช่คนดีเหรอดีไม่ใช่คนเก่งเหรอเก่งแต่หลุดเพราะคนต้องการให้ลุงตู่เป็นนายกไงนั้นตอนนี้เหมือนกันถ้าคนอยากให้ลุงตู่เป็นนายกเนี่ยนะคะ
ดี เก่ง
ปี62รักความสงบจบที่ลุงตู่และลุงตู่อยู่กับพลังประชารัฐแต่พอปี66อยากให้ลุงตู่อยู่ต่อลุงตู่อยู่กับใคร อยู่กับรวมไทยสร้างชาติคนรู้ยังไม่แน่ใจ เพราะเวลานี้ ภาพการหาเสียงที่เป็นโปสเตอร์เนี่ยนะคะ ยังไม่ใช่เป็นภาพของผู้ลงสมัครคู่กับลุงตู่
ครับ แต่มันอยู่บนเงื่อนไขตรงที่ว่าปี62อ่ะมันบัตรใบเดียวปีเนี้ยมันบัตร2ใบ
ถึงต้องทำงานหนักกว่าเดิมไง ต้องทำงานหนักกว่าเดิมเพราะบัตร2ใบ คือใบเดียวเนี่ยโพะไปที่พลังประชารัฐเลยใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ตอนนี้บัตร2ใบ มันจะเป็นอย่างนี้นะ โอเคอยากให้ลุงตู่เป็นนายก เพราะฉะนั้นสำหรับบัญชีรายชื่อเราจะเลือกรวมไทยสร้างชาติแต่อีกใบหนึ่งสสเขตเราจะเลือกสสในดวงใจเขาจะอยู่พรรคอะไรล่ะเดี๋ยวเราจะเลือกพรรคนั้นเป็นไง
ก็เขาอยู่กับเราอ่ะมีถึงเวลาก็เอาทุนมาให้ถึงเวลาก็มาสร้างถนนมาซ่อมแซมติดไฟ
เอาเถอะ ทำตามที่ต๊อบพูดกันแล้วกันนะคะแล้วลุงตู่เขาก็จะกลับบ้าน
ถ้างั้นลุงตู่กลับบ้านนะ
พี่พูดจริงๆ พี่พูดตรงจริงๆต๊อบถ้าทำอย่างที่ต๊อบพูดอ่ะก็เราเขาเคยเป็นสสแล้วเขามานะเงี้ยโอเคคุณเลือกไปเลยค่ะคุณเลือกไปเลยถ้าหากว่ารวมไทยสร้างชาติไม่ไปสร้างความเข้าใจปล่อยให้เขาเลือกไปเลยค่ะแล้วลุงตู่นะคะถ้าสมมติรวมไทยสร้างชาติไม่ได้มากที่หนึ่งนะคะขอแนะนำให้ลุงตู่ค่ะลาออกแล้วก็กลับบ้าน
นี่นะฮะ
คือถ้าคิดอย่างที่ต๊อบพูดเมื่อกี้นะ ลุงตู่กลับบ้านแน่นอน
ผมเชื่อว่ามีหลายคนคิดแบบนี้นะแล้วกำลังชั่งใจอยู่ว่าตกลงรอบนี้เนี่ยจะเลือกให้รวมไทย2ใบเลยไหมหรือจะเลือกใบหนึ่งให้รวมไทยอีกใบเลือก
สสในดวงใจแล้วก็ได้ลุงตู่กลับบ้าน
สสในดวงใจ ทั้งที่เวลาเขาไปหาเสียงเขาก็บอกนะว่า ตัว
เลือกราคาเดี๋ยวเขาจะไปยกมือให้ลุงตู่
จุลตู่ ใช่
คือถ้าเป็นแบบนั้นมันต้องดูจำนวนสส ตอบถ้าเกิดว่าลุงรวมไทยสร้างชาติไม่ได้สสมากที่สุดลุงตู่หนึ่งไม่มีความชอบธรรมที่เป็นนายก
ครับ
สองถ้าไปต่อรองสำเร็จ
อืม
ขอผมเป็นก่อน2 ปีแล้วจะคุณมาต่อลุงตู่จะไม่สง่างาม
อืม
และคิดว่านักวาทกรรมทั้งหลายอ่ะ จะไม่แซะลุงตู่จนทั้งจมดินเหรอ ปล้นมาไม่มีความสง่างามสสก็ไม่ได้เยอะที่สุดยังอุตส่าห์มานั่งเป็นนายกอีก เพราะฉะนั้นพี่ถึงเขียนลงไปว่า รวมไทยสร้างชาติเนี่ย ต้องดูอย่างนี้ ไปดูโพลของสงขลาแล้วจะเข้าใจ
ให้ดูโพลของที่นั่นที่ว่าทำไมถึงเลือกลุงตู่
เพราะโพลสงขลาเนี่ยนายกมาริ้วเลยนะคะที่อยากให้เป็นนายก
เลือกลุงตู่แต่
แต่พอถามว่าจะเลือกสสเขตใครประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์
จะเลือกบัญชีรายชื่อใครประชาธิปัตย์ถ้าเลือกอย่างนี้แล้วลุงตู่จะเป็นนายกได้ยังไงลุงตู่จะเป็นนายกได้ยังไงถ้าเลือกอย่างนี้
ถ้าทั้งประเทศอันนี้เรามองแค่สงขลาถ้าทั้งประเทศเป็นแบบโพลสงขลาเนี่ย
ถูกต้อง
ลุงตู่กลับบ้านแน่แล้วคุณจุรินทร์มาแน่
อยากให้ลุงตู่เป็นนายกสมมตินะบุรีรัมย์นะอยากให้ลุงตู่เป็นนายกสสเขตเลือกใครภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
บัญชีรายชื่อเลือกใครภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
เป็นไงล่ะ
กลับบ้านครับก็คุณอนุทินก็ไปเป็นนายกแทน
ลุงตู่กลับบ้านแน่นอนพี่ยืนยันได้เลยสมมติสระแก้วก็เหมือนกัน ภาษาแก้วอยากให้เป็นนายกลุงตู่ แล้วเลือกใคร เลือกเพื่อไทยเพราะว่าตระกูลเทียนทองเขาอยู่เพื่อไทยอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือไปที่ระยองอยากให้ใครเป็นนายกลุงตู่เป็นนายกเลือกใครเลือกประชาธิปัตย์เพราะเลือกคุณสาธิต
ครับ
เอา บอกได้เลยถ้าหากว่า รวมไทยสร้างชาติไม่ทำงานหนัก ลุงตู่ได้กลับบ้านค่ะ
เอาละครับชัดเจนนะฮะ
ลุงตู่ได้กลับบ้านเพราะคนยังไม่เข้าใจอีกเยอะมาก
แล้วก็ฝากให้รวมไทยสร้างชาติเร่งทำความเข้าใจด้วยนะ
เพราะจริงๆแล้วตอนนี้นะ
ช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ย
พี่เองเนี่ยพูดอยู่ก็ในแฟนใน Facebook พี่บอกได้เลย เลือกตั้งครั้งนี้ไม่ได้เลือกตั้งให้ใครเป็นสสแต่เลือกตั้งว่าจะให้ใครได้เป็นนายกดังนั้นพรรคไหนส่งชื่อคนที่เราอยากให้เป็นนายกเราก็เลือกพรรคนั้น2 ใบจบ
โอเคฮะชัดเจนครับรวมไทยติดต่ออาจารย์เสรีเข้าไปหาเลย
ไม่
ด่วน
คือถ้าคุณอยากให้คุณอนุทินเป็นนายกคุณก็ต้องเลือกภูมิใจไทยทั้งสองใบคุณอยากให้คุณจุรินทร์เป็นนายกคุณก็เลือกประชาธิปัตย์ทั้งสองใบนะถ้าเกิดคุณอยากให้อุ๊งอิ๊งหรือคุณสุเทพเป็นนายกคุณก็เลือกเพื่อไทยทั้งสองใบแต่ถ้าคุณอยากได้ลุงตู่เป็นนายกก็ต้องเป็นแบบนั้นแต่คนเข้าใจอย่างเงี้ยมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรพี่เกรงมากเลยพี่เห็นโพสงขลาที่เดียวแค่นั้นพี่ถึงได้เขียนบทความนี้ขึ้นมา
อ๋อนี่แหละครับไขความลับของอาจารย์สำเร็จแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่การรวมเสียงนะใดๆก็แล้วแต่คุณจะเลือกใครชอบใครเลือกนายกหรืออยากจะเลือกสสในดวงใจสุดท้ายมันอยู่ที่การรวมคะแนนที่นั่งของแต่ละพรรคการเมืองนั่นเองเป็นตัวตัดสินว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีพักกันก่อนครู่หนึ่งครับท่านผู้ชมกลับมาดูปัญหาของกทมกันหน่อยจริงๆแล้วตอนนี้ถ้าสรุปไฮไลท์ของกทมแถลงผลงานรอบ6เดือนผู้ว่าชัชชาตินะ9ด้าน9ดีใครว่าไม่มีผลงานเดี๋ยวเรามากางให้ดูกันครับ
ท็อปพิลาได้ไหมอ่ะ
<laughs> อย่าเพิ่งใจเย็นๆ
ไม่เอาให้ท็อปจัดคนเดียวได้ไหมอ่ะ
ใจเย็นๆ
จริงๆอ่ะ